รัฐบาลเขมรนี่เริ่มมีหนาวๆร้อนๆบ้างแล้วนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมครับในฝั่งประเทศกัมพูชานะครับเขาได้มีการแชร์เป็นรูปภาพนะครับหลังจากที่เขาเองเนี่ยได้เห็นข่าวนะครับว่าทางการไทยเนี่ยได้ไปรื้อบ้านชาวเขมรที่ลุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยซึ่งเขาบอกนะครับว่าเนี่ยนะมันเป็นภาพของบ้านประชาชนชาวเขมรที่อาศัยอยู่ที่หมู่บ้านที่ชื่อว่าเปรยจันทร์ที่ถูกทางทหารไทยเนี่ยเข้ามาล้อมแล้วก็ชาวเขมรเนี่ยก็ไปทำอะไรไม่ได้ด้วยก็เลยถูกรื้อออกไปที่สำคัญเนี่ยนะชาวเขมรเนี่ยเข้าไปห้ามเข้าไปกีดกันไม่ได้เพราะไม่มีคำสั่งจากข้างบนลงมาพร้อมกับเขียนเป็นข้อความระบุวันที่คือวันที่13ตุลาคมปี 2025 พร้อมกับมีการเขียนแคปชั่นเอาไว้นะครับว่าเนี่ยนะวันดังกล่าวเนี่ยทุกคนเนี่ยมารวมตัวสวดมนต์กันพยายามอดทนอดกลั้นพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้มีวุฒิภาวะนี่คือสิ่งที่เขาโพสต์เอาไว้หน้า Facebook ของเขานะฮะแล้วก็ประกอบไปด้วยภาพของเขานะครับที่เอามาจากมุมสูงต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ชาวเขมรจำนวนมากได้เห็นโพสต์ดังกล่าวนี้ต้องบอกว่าหลายคนครับหรือว่าบางส่วนเนี่ยเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมากนี่แหละฮะบางคนบอกว่ามันลื้อได้ยังไงนี่มันบ้านของชาวเขมรเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเอาซะเลยอะทำอย่างกับว่าเป็นของตัวเองอย่างไงอย่างนั้นเนี่ยนะบ้านที่ดินสิ่งก่อสร้างเป็นของประชาชนเป็นของคนเขมรนะมีความเชื่อใจกันไปอีกนะชาวเขมรคนต่อมานะครับบอกว่านี่แหละคือความล้มเหลวการปกครองระบอบนี้คนต่อมาบอกนะครับว่าเราจะชนะทางการทูตแต่เนี่ยทูตเป็นเป็ดไปแล้วเป็ดคืออะไรบางคนก็บอกนะครับว่า ของแบบนี้เนี่ยไม่อยากพูดเยอะหรอกนะเพราะยังไงอ่ะเขมรก็กำลังจะชนะต่อมาบอกนะครับว่าเพราะเขมรอ่อนแอยังไงล่ะก็เลยถูกทำอะไรแบบนี้คนต่อมาบอกนะครับว่าถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ยฉันขอนะไม่เกิดเป็นคนเขมรอีกแล้วเจ็บใจมากๆประเด็นสำคัญก็คือว่าหลายคอมเมนต์เนี่ยนะครับก็ออกแนวไม่พอใจทางการไทยที่ไปรื้อบ้านที่เขาเชื่อว่าเป็นบ้านของเขมรเนี่ยนะฮะก็มีบางส่วนนะฮะคอมเมนต์ประมาณว่านี่แหละเป็นผลงานของผู้นำชาวเขมรที่ไม่สามารถปกป้องแผ่นดินได้บางคนก็บอกนะครับว่านายกฮุนมาเน็ตเนี่ยทำอะไรอยู่หายไปเลยนะไม่ตอบอะไรเลยแล้วก็มีเขมรบางคนนะไปตอบกลับโดยบอกว่าหลับไปแล้วมั้งบางคนก็บอกนะครับว่าฉันก็อยากจะโพสต์นะแต่ว่าไม่กล้าโพสต์ไม่โพสต์ดีกว่าอันนี้นะฮะบางคนบอกว่าสรุปแล้วตรงนั้นเนี่ยเป็นของเสียมใช่ไหมดูนั่นสิเขามาเอาไปแล้วแต่ทางเขมรกลับไม่ตอบโต้แบบนั้นหรือความเป็นจริงแล้วชาวเขมรที่อยู่ตรงนั้นก็คือจุดจุดจุดคนต่อมาบอกนะครับว่าได้แต่ยืนมองที่เขารื้อบ้านออกต้องสูญเสียที่ดินออกไป ฉันทำอะไรไม่ได้เลยทำได้แค่เพียงยืนดูรถที่กำลังรื้อบ้านของชาวเขมรออกไปบางคนนะฮะถึงขั้นไล่ทหารตัวเองเลยนะบอกว่าเนี่ยทหารชาวเขมรถ้าทำอะไรไม่ได้ก็กลับบ้านไปอยู่กับลูกกับเมียเธอนะไม่ต้องมาเฝ้าตรงนี้หรอกเพราะไม่มีประโยชน์บางคนก็ขุดอดีตนะครับบอกว่าในปี 2008 พวกเราชนะยังไงปีนี้พวกเราก็คงชนะอยู่ดีและอีกบางส่วนครับก็คอมเมนต์เป็นรูปของสติกเกอร์ที่กำลังกุมขมับมั่งทำท่าเศร้าอกเศร้าใจบ้างอะไรแบบนี้แต่ก็เรื่อยๆครับมีการตั้งคำถามกลับมาถึงผู้นำชาวเขมรนะครับว่าทำไมตอนนี้ถึงยังเงียบอยู่เกิดอะไรขึ้นหรือว่ายอมรับแล้วว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของประเทศไทยจริงๆนี่แหละฮะปรากฏการณ์ใหม่ของชาวเขมรกับโลกโซเชียลของเขาที่มีอะไรแปลกๆใหม่ๆโผล่เข้ามาให้เห็นทุกวันอย่างล่าสุดเริ่มมีการแซะผู้นำของตัวเองแล้วรวมไปถึงมีการไล่ทหารนะครับให้กลับบ้านโดยบอกว่าเนี่ยปกป้องประเทศไม่ได้ก็กลับบ้านไปอยู่กับลูกไปอยู่กับเมียซะเถอะนะประมาณว่าอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์อะไรประมาณนี้ฮะก็ดีแหละครับอีกด้านหนึ่งของชาวเขมรที่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีการถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นนี้ด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อแสดงความคิดความเห็นกันได้เลยแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าหากชอบการเล่าเรื่องของแอดมินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับแอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันกราบสวัสดีครับ